พระเอกดังแจ้งข่าวร้ายวงการบันเทิงแฟนคลับร่วมอาลัย เป็นเรื่องเศร้าที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เมื่อพระเอกหนุ่มเกรท สพล ได้โพสต์ภาพและข้อความไว้อาลัยอาม่าที่จากไปอย่างไม่มีวันกลับ โดยโพสต์ระบุข้อความว่า ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วจังเนาะ ตอนนั้นอาม่ายังพาเกรทกับเจ๊นั่งรถไฟไปดูทุ่งทานตะวันด้วยกันอยู่เลย ยังพาไปกินเย็นตาโฟร้านที่เกรทชอบอยู่บ่อยๆ รู้ว่าชอบกินสุกี้ก็พาไปกินแทบทุกครั้งที่เจอ อยากคุยกับอาม่าอีกจังเลยครับ ใครจะคอยบ่น คอยถามหาเกรทแทบทุกวัน กลับบ้านกี่โมง กินข้าวบ้านบ้างหรือเปล่า ทำงานอะไร พอกินไหม ให้ป๊าให้แม่บ้างหรือเปล่า ตีกับเจ๊เหมือนตอนเด็กอยู่ไหม ไปแกล้งอะไรเจ๊อีกหรือเปล่า เมื่อไหร่จะได้อุ้มหลาน เกรทคงคิดถึงเสียงบ่นของอาม่าไม่ได้แน่เลย จะกลับมาบ่นให้ฟังในฝันบ้างก็ไม่ติดนะครับ ไปอยู่บนนั้นก็ยิ้มเยอะๆ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ เกรทจะคอยดูแลทุกคนให้ดีที่สุดครับ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ